สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรวิถีพอเพียงสิมานำเสนอการกำจัดขยะจากครัวนะคะ ก็จะมีทั้งเศษอาหารมีทั้งเศษผักกำจัดแล้วเฮาก็สิได้ปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ เอามาใส่ในการเกษตร มาเบิ่งวิธีการกันนะคะหมักโดยใส่ลงในเข่งนะคะ เข่งที่มีตาแบบนี้นะคะ เพื่อระบายน้ำนะเข่งใบน้อยใบใหญ่ก็ได้ อันนี้ของครูหนูเพียรนี่เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 60 เซนติเมตรละค่ะเนี่ย อันดับแรกเทขยะลงก้นเข่งก่อนค่ะ เป็นชั้นที่ 1 เฮาสิเฮ็ดขยะ 3 ชั้นนะคะ เอิ้นว่าปุ๋ยหมัก 3 ชั้นนี่ค่ะ เทขยะลงไป ส่วนที่เป็นน้ำขยะเพิ่นก็จะไหลออกไปจากเข่งนะคะ ท่านผู้ชมต้องแน่ใจว่าตรงที่เฮาตั้งเนี่ยสามารถรองรับน้ำขยะที่ไหลออกไปได้นะ อยู่ในสวนบ่ไปรบกวนบ้านนะคะบ่รบกวนคนอื่นอาจจะมีกลิ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่คือชั้นที่ 1ค่ะเฮาก็สิเอาขี้งัวจำนวนทอกันนะคะ คือเป็น1 ต่อ 1กับเครื่องถังคือกันค่ะ เอามาทับเข้าไปเป็นชั้นที่ 2นะคะเฮาก็เทขี้งัวลงเลยนะคะ เอามาถมเศษอาหารเลยค่ะ โดยบ่ต้องคลุกเคล้านะคะ ทับลงไปซื่อๆนี่ล่ะ เป็นชั้นที่ 2นี่ค่ะชั้นที่ 2เฮาก็จะมองบ่เห็นเศษอาหารละค่ะ ค่ะชั้นที่ 3นะคะ ใบไม้มาแล้ว ใบไม้นี่ เอาเต็มถังเลยนะคะ ก็คือเป็น2เท่าของขี้งัวแล้วก็เป็น2เท่าของเศษอาหารนะคะหายัดแน่นๆเลยนะคะ เทเลยค่ะ เป็นชั้นที่ 3นี่ค่ะ เทลงไปแล้วนะคะ ใบไม้ครูหนูเพียรก็สิเอิ้นการหมักเทื่อนี้ว่าเป็นการเฮ็ดปุ๋ยหมัก3ชั้นนะคะ แล้วเฮาก็เฮ็ดไปจังซี่ไปเรื่อยๆนะคะชั้นที่ 1ขยะค่ะเศษอาหารชั้นที่ 2ขี้งัวชั้นที่ 3ใบไม้แล้วก็เริ่มใหม่นะคะชั้นที่ 1เศษอาหารชั้นที่ 2ขี้งัวชั้นที่ 3ใบไม้ไปแบบนี้เฮาก็สิคอยทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเศษอาหารจากครัวเฮาก็สิคอยทยอยมาเนาะ อาจจะเก็บไว้มื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อก็ได้นะคะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่เน่าบ่เหม็นบัดทีนี้ก็เอาจุลินทรีย์ใส่ลงไปนำค่ะท่านผู้ชม เฮามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ต่างๆ EM ก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปตามอัตราส่วนของเฮาที่เฮาเคยใส่ล่ะค่ะ ละเศษอาหารมันก็จะบ่เน่าถึงเน่าก็เน่าหน่อยนะคะ จะบ่กลิ่นเหม็น คะคุ้งนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เริ่มชั้นที่ 1ใหม่นะคะ ค่ะรอบนี้มีหัวปลานิลนำนะคะเฮาก็บีให้มันแตกออก มีหัวปลานิลมีก้างปลานะคะท่านผู้ชม ก็เอาอยู่นี่ละ เดี๋ยว พอครบ 2 เดือนแล้วเฮาก็ สิมาเบิ่งมันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมันถ้าบ่เปื่อยก็เอาไปรอบต่อไปค่ะ หยิบออกแล้วก็เอาไปหมักรอบต่อไป หรือจะถ้าเบิ่งแล้วจั่งใดมันก็บ่เปื่อยบ่เน่าแน่นอนบ่สลายแน่นอนก็ค่อยเอาไปฝังดินนะคะ ในบางส่วนบางชิ้น ค่ะรอบนี้ขี้งัวก็น้อยลง เพราะว่าขยะเฮาน้อยลง ชั้นที่ 1เศษอาหารนะคะชั้นที่ 2ขี้งัวค่ะ ค่ะเคลียร์ขี้งัวให้ทับถมกับเศษอาหารนะคะ อย่าให้มองเห็นนะคะแม่นว่าเฮาสิว่าน้อยหลายส่ำใดก็ช่างแต่ว่า ในที่สุดแล้วจะต้องปกเศษอาหารให้มันมิดนะคะ ขั้นต่อไป ชั้นที่ 3ของรอบนี้ก็จะเป็นใบไม้ใบไม้มาแล้ว รอบนี้ก็เอาเต็มคือเก่านะคะ เพราะว่าใบไม้มันหลายค่ะอยู่หลังบ้านครูหนูเพียรบ่มีสูตรตายตัวค่ะท่านผู้ชมถ้าใบไม้เฮาหลายเฮาก็ใส่หลายก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าหลายจนเกินไป เดี๋ยวการย่อยสลายมันจะบ่สมบูรณ์นะคะ เป็นอันว่าปิดปาก ของเข่งนะคะ บนสุด ด้วยขี้งัวนะคะ เขี่ยเลย ปิดให้มิดเลยค่ะ ปิดให้มิดเลยค่ะ สุดท้ายเก็บความชื้นบัดนี้ด้วยฟางค่ะ ถ้าเอาฟางปิดนะคะ เพื่อรักษาความชื้น สูงประมาณ5เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะยุบลงไปค่ะ เข่งใบนี้นะคะ สามารถเฮ็ดขยะ3ชั้นได้2รอบ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการใส่น้ำหมักในการลดรากลงไปในเข่งที่เฮาจัดไว้นะคะ มื้อนี้ครูหนูเพียรสิใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะจำนวน1ขวด ขวดนี้มีขนาด 1.5 ลิตรเนาะก็จะเหลืออยู่ประมาณส่ำนี้ ตอนนี้จุลินทรีย์ก็สงบลงแล้วนะคะ ครบ1เดือนละค่ะ1เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนละค่ะท่านผู้ชม ใส่ได้แล้วนะคะ ส่วนสูตรในการหมักจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยเฮาก็จะเว้าในคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้จะใส่1ขวดเลยนะคะ ส่วนน้ำนี่ก็ประมาณ10ลิตรนะก็จะใส่กากน้ำตาลนะคะ เพื่อเป็น อาหารให้กับจุลินทรีย์ในขวดนี้ เพื่อว่าเพิ่นสิได้ไปซอย ขี้งัวในการย่อยเศษพืชเศษผักเศษอาหารจากครัวแล้วก็ใบไม้นะคะ ที่เฮาเฮ็ดเป็นชั้นๆ3ชั้นนั่นนะคะเขย่าเขย่าค่ะ เสร็จแล้วก็เทลงในน้ำ10ลิตรนะคะ เทลงหมดเลยนะคะ เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะท่านผู้ชม ค่ะ 1 ขวดเลยค่ะ เสร็จแล้วจุลินทรีย์ในถังนี้นี่เขาจะทำงานนะคะ แล้วก็เกิดการย่อยสลายขึ้นมาอีกเทื่อนึง ด้วยเฮาใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไป 10 ลิตรกับ 10 ช้อนนะคะ เฮาใส่หลายกว่านี้ก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไปหลายนะคะ จุลินทรีย์ก็จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะ แต่สูตรของครูหนูเพียรนี่ก็สิเอาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปราดรดนะ ปุ๋ยหมัก 3 ชั้นที่เฮาเฮ็ดไว้ในเข่งนะคะท่านผู้ชม ค่ะ การนำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่สงบเงียบลงแล้วนะคะ คือเขาเกิดการย่อยสลายเกิดการหมักเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เฮาเอามาผสมกับน้ำแล้วก็ใส่กากน้ำตาลลงไปนี่ค่ะ เป็นการกระตุ้นจุลินทรีย์ให้เขาทำงานขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็สิทำงานในการย่อยสลายขยะที่เฮาเฮ็ดเป็นชั้นๆไว้นะคะ เฮ็ดงานร่วมกันกับจุลินทรีย์ที่อยู่ในขี้งัวนี่ค่ะ ลดลงไปเลย ให้ทั่วๆนะคะ ก็จะไปย่อย ซอยกันย่อยสลาย ข้อสำคัญคือเอาไว้ในฮ่มนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้นี่มันบ่ต้องการแสงแดดมากมายนะคะ ถ้ามันแดดหลายร้อนหลายมันก็สิตาย บ่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ซอยกันย่อยค่ะ กับจุลินทรีย์ขี้งัว อยู่ในขี้งัวนะคะ ก็มีจุลินทรีย์หลายอยู่ค่ะ ค่ะ ถิ่มไว้ 2 เดือนนะคะ ทีนี้แต่ละมื้อที่มีการหดสวนเนาะค่ะ ก็ต้องมารดเข่งใบนี้นำนะคะ ไม่ตากแดด ไม่ตากฝน แดดแดดรำไรน่ะได้ ห้ามตากฝน เพราะถ้าตากฝนเนี่ยมันก็จะเกิดการเจือจางนะคะ ปุ๋ยสิจืดว่าซั่นเถาะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าถิ่มไว้ 2 เดือนแล้วเป็นจั่งใดนะคะ ค่ะ ถิ่มไว้ 2 เดือนเพิ่นก็สิบกลงแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นยุบเนาะ ตอนแรกเต็มๆ มาทีนี้ 2 เดือนผ่านไปก็จะยุบลงไปแบบนี้นะคะ มาเบิ่งหน้าตาของกองปุ๋ยที่เทออกจากเข่งนะคะ ท่านผู้ชม 2 เดือนนะคะ การย่อยสลายในบางส่วนโดยเฉพาะอยู่ก้นๆเนาะ ก็สิยังย่อยสลายยังบ่หมด เพราะหยัง เพราะว่าเฮาบ่มีการกลับ ไม่มีการกลับกองปุ๋ยนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ได้ส่ำนี้เฮาก็พอใจแล้ว เพราะว่ามันบ่เป็นภาระในการกลับกองเนาะ ชิ้นใดส่วนใดที่เฮายังบ่พอใจ ยังย่อยสลายบ่ดี เฮาก็เก็บรวบรวมไว้ แล้วก็เอาไปใส่การหมักในครั้งต่อไปได้อีกนะคะ แล้วเพิ่นก็จะมักมีกิ้งกือมี ตะขาบนะคะ มาอาศัยอยู่ค่ะ เราก็เก็บถิ่มไป นี่ค่ะ เขาถึงมีการตากปุ๋ยหมักนะคะ เพื่อยุติการย่อยสลายแล้วก็เพื่อว่ามันมีไข่หรือมีตัวอ่อนของสัตว์ต่างๆนะคะ มาอาศัยอยู่มันก็สิได้ฝ่อไปนะคะ จะสังเกตว่าสิ่งที่จะได้เก็บออกนี่จะบ่มีเศษอาหารอยู่เลยค่ะท่านผู้ชม มีแต่เศษใบไม้ แล้วก็กาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็เศษไม้ ที่จะต้องเก็บออกนะคะ แล้วบ่มีกลิ่นนำ บ่มีกลิ่นอาหาร เสร็จแล้ว เราก็สินำไปตากนะคะ ตากไว้ประมาณ ตากในฮ่มนี่ประมาณ 3 มื้อค่ะ แล้วค่อยเอาไปใช้ได้นะคะ ให้ความชื้นมัน ออกไปก่อนนะคะ ความชื้นของปุ๋ยนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ เฮากำมันก็ยังเป็นก้อนอยู่นะคะ เฮาเอาไปตาก พอเฮาไปตากแล้วมันก็จะแห้ง พอเฮากำมันก็จะโผล่ออกนะคะ แบบนั้นจั่งสิใช้ได้นะคะ ต่อไปมาเบิ่งวิธีการตากปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยหมักที่เฮาได้ค่ะ เทออกจากเข่งนะคะ หลังจากครบ 2 เดือนแล้ว นะคะ เราก็เอามาตากนะคะ หา ถุงปุ๋ยรองหรือผ้าใบก็ได้นะคะ ตากไว้ในฮ่ม ถ้าตากไว้ในฮ่มนี่ประมาณ 3 มื้อนะคะ แต่ละมื้อก็ อย่าลืมมากลับนะคะ มากลับด้านให้เพิ่นแหน่ วางกระสอบ ปุ๋ยลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยออกไปนะคะ อันใดยังบ่ย่อยก็ เก็บออกนะคะ เอาไปย่อยรอบต่อไป พอดีมีแดดแล้วก็ลาน ว่างพอดี ลานซีเมนต์ ตากใส่แดดก็ได้นะคะ ตากใส่แดดนี่ แดดเดียวก็น่าสิแล้ว นะคะ กำเบิ่งค่ะ นี่ถ้าเพิ่นโผล่แบบนี้มันจะโอเคแล้วนะนี่ นี่ค่ะ บ่เป็นก้อนแล้ว นี่ค่ะ ถ้าเพิ่นโผล่แบบนี้ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ แต่ตากไปอีกจักหน่อยก่อน ที่แรกว่าจะตากไว้ในฮ่ม 3 มื้อ เพราะว่าย้านฝนลงน่ะนะ แต่นี่มันแดดจัดเลย มื้อนี้ ก็เลยลากเอามาใส่แดด น่าจะแค่ 2 มื้อก็พอค่ะ นี่ค่ะ คือปุ๋ยหนึ่งเข่งนะคะ ได้ปริมาณส่ำนี้ค่ะ เอามาตากแดด นี่เป็นแดดที่หนึ่งนะคะ มื้อวานเอาไว้ในฮ่ม เพราะว่าย้านฝนตก มื้อนี้พอดีมีแดดก็เลยเอามาใส่แดดค่ะ หลังจากตากเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเบิ่งปริมาณของปุ๋ยเต็มเข่งนะคะ ที่เฮาเฮ็ดทีแรกนะคะ เพิ่นก็ยุบลงไป แล้วก็ได้ปริมาณปุ๋ยอีหลีพร้อมใช้นะคะ ประมาณเคิ่งเข่งนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ ก็คือเคิ่งเข่งนั่นเองนะคะ ปุ๋ยหมักสามชั้น สูตรของครูหนูเพียรเนี่ยนะคะ ก็จะใส่เข่งนะคะ เข่งนี่สำคัญนะคะ เข่งนี่มันจะเป็นรูนะคะ เอารูน้อยๆเด้อค่ะ แบบนี้นะคะ น้ำต่างๆนะคะ ความเปียกชื้นทั้งหลายให้ระบายออกได้นะคะ สรุปว่า ชั้นที่ 1 ก็คือเศษอาหาร ชั้นที่ 2 ก็คือขี้งัว ชั้นที่ 3 ก็คือเศษใบไม้แห้งนะคะ นั่นคือหนึ่งชุด เข่งใบนี้สามารถเฮ็ดปุ๋ยหมักสามชั้นเป็นสองชุดนะคะ ก็เต็มพอดี เสร็จแล้ว ปิดด้วยขี้งัวนะคะ ต่อจากขี้งัวปิดด้วยการรักษาความชื้น ก็คือใส่ฟางนะคะ สูงประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วลดราดด้วยน้ำจุลินทรีย์ ที่เฮาเอามาผสมกับกากน้ำตาลค่ะ ตั้งถิ่มไว้ในฮ่มนะคะ 2 เดือน รดน้ำทุกมื้อค่ะ หรือจะเว้นมื้อก็ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ ประโยชน์ที่เฮาได้ เฮาเฮ็ดปุ๋ยสามชั้นนะคะ เหมือนกับว่าหมักสามอย่างก็ได้ประโยชน์สี่อย่างค่ะท่านผู้ชม คือหนึ่ง เฮาได้กำจัดขยะในครัวเรือนของเฮาที่เป็นเศษอาหาร สอง เฮาก็ได้หมักขี้งัวของเฮานำนะคะ เพราะว่าเฮาฮู้อยู่แล้วว่าขี้งัวถ้าเฮาบ่หมัก แล้วเอาไปใส่พืชเลยเนี่ย มันจะเกิดใบเหลืองหรืออาจจะตายได้นะคะ เพราะว่ามันมีความเค็ม สาม ก็คือเฮาได้หมักใบไม้ ใบไม้ เศษพืช เศษผักจากฮั้วจากสวนนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สี่ เฮาก็ได้ใส่จุลินทรีย์ที่เฮาเฮ็ดไว้ คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ เฮาเฮ็ดไว้เก็บไว้ เพราะว่าเฮาหุงข้าวอยู่เกือบทุกมื้ออยู่แล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อ สำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ